พบข่าวสาระและความบันเทิงกับช่อง adisornfamily
คู่ลุงพลบอกเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอ่ะ
หนูอยากขับตรงนั้นนะหนูติดตรงนั้นนะลูกไปนะ
เอา โทรศัพท์เจนล่ะ พี่เจ้าถ่ายเจ้าถ่ายรูปแม่หน่อย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาดู FC มาเยี่ยมนะครับ
เขามาอยู่แต่เขาไม่มา
อันนี้ลูกชายแท้ๆใช่ไหมครับ
จ้ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาลงมาเร็ว อย่าดื้อสิ นั่งดีๆพี่หอมอย่าวิ่งไป
ได้แล้ว ขอบคุณค่ะจะฝาก
นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับที่การทำบ้านนะครับ FC ทุกท่านนะฮะ
ออสเตรเลียวันไหนครับวันไหนพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
บ่าย 3ครับ
บ่าย 3 โมง
ครับจากขอนแก่นไป
เหนือโลกก่อน แล้วไปสุราษฎร์แล้วขึ้นเครื่อง
พี่โกก็เตรียมทางกลับนะครับพรุ่งนี้นะครับ
อันเดียวกันครับ
อ่ะมาดูงานช่างพงนะครับ ไปช่วย ดันช่วยดัน
โอ้เรื่องดันนี่อย่าบอกใครนะ อ้าวโอเคมีแต่คนญาติกันเนาะ
ต้องได้ทางนู้น สวยงาม มีอีกไหมครับ ดีนะแรงดันยังดีอยู่ ก็ คนไทยไปอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะก็เป็นทหารด้วยนะครับก็ฟิตร่างกายโอ้กรามแขนเป็นมัดๆเลยครับ ทหารอยู่ ต่างประเทศนะครับ
ครับผม กัปตันไปไหนนะ
ปกติกัปตันเขาจะเชื่อมเหล็กได้นะเนี่ย
ครับกัปตันต้องไปนวดแล้วล่ะ ต้องไปนวด นวดไม่ถึงลุง
เชื่อมแทน
อ๋อเชื่อมแทน
นวดทุกคืนเลยค่ะ
โอ้ พี่ก็ปวดหลังอยู่แต่ว่าคนนวดปวดคนนวดก็ไม่สบายของพี่ก็ พี่จะต้องไปพึ่งร้านนวด
คืนไม่เหนื่อยเหรอ
โอ้ย
กัปตันนวดทุกคืนเลยเหรอ
กัปตันนวดทุกคืน
นวดหลังไปแล้วไม่ได้บอกว่านวดอื่น
พูดในคิดไปไกลนะเนี่ย
ไม่คิดหรอกแต่ว่าลูกสามแล้ว
อืม
อย่าบอกนะว่าคิดเหมือนผม
นะ ทำไมน้องไอซ์อันนี้มันไม่มีแสงอ่ะ
ไม่มันเป็นส่งซ่อมค่ะ
อ๋อสุกส้มอ๋อแต่ใช้ได้นะ
ก็คือมันได้ไม่ได้ก็คือต้องเสี่ยงดวงตอนลงคลิปเอา
เออ
เพราะไม่มีแสงอะไรบอกเลย
ไม่มีแสงเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์
โอ้ยได้ไอซ์มาเต็มๆเลยอ่ะ ได้ไอซ์ อย่าบอกใครเชียวยิ่งเป็นภูมิแพ้
3 คน 2 คน
โอ้ สุดยอด เอาแล้วช่างพงนะฮะ โลกจะต้องจารึกและจดจำ
กัปตันเขาจะต้องเป็นคนยิงนะเนี่ย
โลกจะต้องจารึก
แน่โอ
และจดจ้ำ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ใหม่นะครับ
เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ
เอาไหมเอาไหม ต่อไหมครับต่อไหมครับตัดต่อเอา
ตัดต่อ
ไม่มีใครจับเลยโอ้มาจับแล้ว และ
มัน จะกดแห้งพูดแต่ก็กดโกดไปโกดขนาดเดี๋ยว
เดี๋ยวมันออกมาเองเดี๋ยวมันออกมาเอง
เดี๋ยวหูเป่าเดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยวกดแห้งหลายเบาๆเบาๆ เบาเบาเบา นั่นแหละ กดกระแทกจนโอ้โหบบัญญาบัญญังเฮ้ย
เครื่องมันแรง
แรง
เครื่องแรง เครื่องมันแรงอยู่แล้วเครื่อง นี้มันแรง
เป็นสว่างแรงนะ
โอ้
โห
เอา
คากิเนเลยบอกเขานะ
โอ้ย
รุดค่าเลย ค่าเลย
แสดงว่าหัวดูดแม่เหล็กนี่ดูดดีมากเลย ดูดจากหัวน็อต
อ่ะก็นี่บรรยากาศก่อนเที่ยงนะ FC นะ ก่อนที่ได้ไปกินข้าวกินน้ำนะครับ
เหลือน่าจะเหลือแผ่นสุดท้ายตัวนิดเดียว
ไปไหนไปไหนเอาไปหน่อยนะ โทรศัพท์เอาไปให้เขาหน่อย น่ะว่างยังน่ะ ลงแล้วล่ะ
อ่ะ แอดก็ จะได้ แวบไปดู น้องนุกเหมือนกันนะน้องนุกก็ไม่สบายนอนอยู่ห้องนะช่วงเที่ยงก็เดี๋ยวกลับไปดูแม่บ้านด้วยนะ ช่วงบ่ายค่อยกลับมาใหม่ กลับไปกินข้าวด้วย
ฮะ
ล็อกสว่างเนี่ย
บ่เลี้ยวบ่เห็นเลยเหรอ
สวยงาม สีแดงสีขาวสีฟ้า แล้วก็ขาว
ไหนสีแดง
แดงขาวฟ้า
โอ้ ชมพู
ชมพูโอ้ขออภัย ชมพูขาวฟ้า เหลือสีเหลืองเนาะเหลือง มีอะไรอีกเหลืองเขียว
ส่วนบ้านป้าจิมน่าจะเป็นสีรุ้ง เพราะว่ารอให้เขาทาหมดก่อนแล้วไปเอา สีเหลืองเขามาทาเป็นสี
ขอไม้อันนี้เขามาไปแปะแปะแปะใช่ไหม <laughs>
อย่างนั้นเนาะ
เอากาวทาเอา แสดงว่าช่างพงจะใช้กาวทาเอาใช่ไหมครับ ฮะจะยิงเหรอ
ยิงครับ
โอ้
ตัวในพอดี
กลางเลย
สวยเลยนะเนี่ย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โห
เกือบไป
ใจเย็นใจเย็น
เราจะปั่น
เป็นยังไง <laughs> หลุดเหรอ มา มิกช่วยลุงยกลังนั้น
มาเข้าตรงกลางนี้
ครับผม
สามคนได้อยู่ สามคนได้อยู่
ไปข้างล่างครับ
เราอยู่ตรงกลางมานี่มา
เดี๋ยวเรามี
เดี๋ยวเราเอามาถึงหัวเลยนะตั้งเด้อ มา
โอ้โห เดี๋ยว ไปอันนี้ นี่ งานนี้ก่อน เฮ้ย
ได้แล้ว ไป FC
พี่คือบ่มา
เอา
เรียบร้อยย้ายนั่งร้านฮะเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายนะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ